はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้ผมก็จะมาพูดถึงอาวุธที่เรียกได้ว่าดีที่สุด แล้วก็หายากที่สุดใน patch ปัจจุบันนะตอนนี้เลยนะครับ กับตัวอาวุธ 5 ดาวซีรีส์เรลิคุหรือ Relik นั่นเอง
いらっしゃい。
สำหรับการอธิบายอาวุธในครั้งนี้นะครับ ขออนุญาตอธิบายจากตัวร้านค้า My Shop หรือ Personal Shop เลยกันละกันนะด้วยความที่ว่ามันเป็นอาวุธที่หายาก แล้วก็มีราคาที่แพงมาก ผมก็เลยหามาให้ดูด้วยตัวเองเนี่ยได้ไม่ครบทุกตัวนะครับ ก็ขออธิบายจากร้านค้าในตลาดเลยกันละกันนะและนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวอาวุธซีรีส์ Relic นั่นเองนะครับ ซึ่งหน้าตาของตัวอาวุธซีรีส์ Relic เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับว่าอาวุธซีรีส์ Relic นั้นจะมีอยู่ครบทุกอาวุธเลยนะครับตั้งแต่ดาบใหญ่ไล่ลงไปจนถึงอาวุธ jet boost เนี่ยคือมีครบทุกตัวเลย แต่ว่าหน้าตาของมันเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะ อย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวอาวุธ rod อันนี้ก็จะเป็น Twin Dagger บ้างมีอะไรอีกมันก็จะมีส่วนของอาวุธ jet boost จะมีตัวอาวุธคาตานะ Assault Rifle แล้วก็มีอาวุธ knuckle เป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับ คือหน้าตาของตัวอาวุธซี Relic เนี่ยความจริงแล้วมันจะอิงมาจากอาวุธจากซีรีส์แฟนตาซีภาคเก่าๆนั่นเองนะครับ คือบางอันเนี่ยก็จะมาจาก Phantasy Star Online ภาคแรกบ้าง มาจาก Phantasy Star Portable บ้าง มาจาก Phantasy Star ภาค Zero บ้าง อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เป็นลักษณะของตัวอาวุธซีรีส์นี้ที่มันจะอิงลักษณะของจากภาคเก่าๆมานั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ status กันดีกว่า ในเรื่องของ status ที่จะมีเหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ ก่อนอื่นนะ มันจะเป็นอาวุธที่เป็น rarity ระดับ 5 ดาว พลังโจมตีเริ่มต้นจะอยู่ที่ 284 หน่วยนะครับ แล้วก็หากว่าบวกเป็น 40 ได้ ก็จะกลายเป็น 324 หน่วย แล้วก็บวกเป็น 50 ได้อีก ก็จะกลายเป็น 376 หน่วยนะครับ แล้วก็เป็นอาวุธที่สามารถสวมใส่ได้ตั้งแต่ตอนเลเวล 31 เป็นต้นไป มีช่อง armor เริ่มต้นให้ 2 สล็อต แล้วก็ช่วงพลังโจมตีก็จะเป็น 75% จนถึง 100%นะครับ อันนี้คือส่วนของ status ที่จะมีเหมือนกันนะต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Orb Potential หรือก็คือตัว orb ทองนั่นเองนะครับ ซึ่ง orb ทองของตัวอาวุธซี Relic นั้น มันจะไม่ได้มีตัวเดียวนะ คือถ้าหากว่าเป็นอาวุธตัวอื่นนะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ตัวเดียวกันแบบทุกอาวุธในซีรีส์เดียวกันใช่ไหมแต่ว่าถ้าหากเป็นซีรีส์ Relic นั้น มันจะมีเยอะถึง 4 ตัวด้วยกันนะครับ โดยจะเป็นการแยกไปตามแต่ละสายนะ ก็คือจะเป็นสาย S 2 ตัว สาย R 1 ตัว แล้วก็สาย T หรือก็คือสายเวทเนี่ยอีก 1 ตัวนั่นเองนะครับ โดยผมจะขอเริ่มจากสาย S ก่อนกันละกันนะ สาย S แบบแรกนะครับก็คือจะเป็นอาวุธสาย S ของคลาส Hunter แล้วก็ของคลาส Browser นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวอาวุธ Sword ดาบใหญ่ มีเอาตัวอาวุธ Wire Lance มีตัวอาวุธพาริซาอันนี้ แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือจะเป็นของคลาส Browser ที่เป็นตัวอาวุธ Dual Blade ชิ้นนี้นั่นเองนะครับสี่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็จะเป็นตามนี้ตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีเป็นเอฟเฟกตัวแรก ซึ่งการเพิ่มพลังโจมตีตรงนี้นะครับ ตอนเลเวลแรกนั้นจะมีการเพิ่มให้ 21% เลเวล2 23% เลเวล3 26%แล้วก็เลเวล4ก็คือจะเป็นตามนี้ 27%นั่นเองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ก็คือจะเป็นเอฟเฟกที่เป็นการลดความเสียหายลงไป 10%นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราโดนโจมตีเนี่ยความเสียหายที่เราได้รับนั้นจะลดลงไป 10%ประมาณนี้ แล้วก็ถัดมาเอฟเฟกที่ 3 นะครับ อันนี้คืออาวุธที่แบบมีความสามารถถึง 3 ตัวเลยนะซึ่งตัวที่ 3 นะครับก็คือจะเป็นเอฟเฟกที่เวลาที่เรามีการใช้งานเรสตาไซจะมีการ free HP เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็จะมีระยะเวลา cooldown เนี่ยอยู่ที่ 10 วินาทีหลังจากใช้งานนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นอาวุธที่เรียกได้ว่ามีการเพิ่มพลังโจมตีที่เยอะมาก แล้วก็ยังมีเอฟเฟกที่แบบเป็นการ save ชีวิตให้กับตัวเราอีกด้วยนะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการลดความเสียหายที่เราได้รับ แล้วก็มีความสามารถที่เป็นการ free HP อีกด้วย Potential ตัวที่ 2 ของตัวอาวุธซีเรลิกนะครับ ก็จะเป็นอาวุธของสาย S Attack อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันจะเป็นอาวุธของทางฝั่งของคลาส Fighter แล้วก็ Braver นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวอาวุธ Double Saber จะมีตัว Twin Dagger จะมีอาวุธ Knuckle แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นอาวุธคาตานะนั่นเอง ซึ่งทั้ง 4 ตัวนี้นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ร่วมกันนะก็คือจะเป็นตามนี้เลย ก็จะประกอบไปด้วยเอฟเฟกต์แรกที่เป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับในเรื่องของการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยตอนเลเวลแรกจะเพิ่มให้ 15% เลเวล2เพิ่มขึ้นมาเป็น 17% เลเวล3 20%แล้วก็เลเวล4จะเป็น 21%นั่นเองนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อทำการโจมตีใส่ศัตรูจะมีการสร้าง damage รอบตัวของเรานะครับเป็นวงกว้าง แล้วก็จะมีระยะ cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เมื่อเราทำการโจมตีไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดเป็น damage รอบตัวของเรา แล้วก็สามารถสร้างความเสียหายได้รอบตัว ก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถเพิ่มความเสียหายได้อีกต่อหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเรามีการใช้งานเอฟเฟกต์ไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ Potential ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Potential ของสาย Eye Attack กันบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยอาวุธ Assault Rifle จะมีตัวอาวุธ Launcher จะมี Twin Machine Gun แล้วก็ตัว Bullet Bow ที่เป็นอาวุธธนูนะครับสี่ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะซึ่งเอฟเฟกต์ของมันก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ เริ่มจากเอฟเฟกต์แรก เอฟเฟกต์แรกก็คือเป็นการเพิ่มพลังโจมตีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนเลเวลแรกเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ 12% เลเวล2เพิ่มให้ 14% เลเวล3เพิ่มให้ 17%แล้วก็เลเวล4จะเพิ่มขึ้นไปเป็น 18%นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาเอฟเฟกต์ที่ 2 ของตัว Operator ตัวนี้ก็คือ จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ให้อีก 15%เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาเอฟเฟกต์ที่ 3 เอฟเฟกต์ที่ 3 เนี่ยก็คือถ้าหากว่าเรามี HP มากกว่า 80%จะมีการเพิ่มอัตรา critical ให้อีก 10%นั่นเองนะครับ หรือก็คือมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับการโจมตีติด critical นะ แต่ว่าแลกกันก็คือพลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มค่อนข้างจะน้อยนะครับ คือถ้าหากว่าเป็น 2 ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้ 27%แล้วก็ 21%ใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเพิ่มให้แค่ 18%เท่านั้นเองนะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือเป็นการเพิ่มเรื่องของอัตรา critical โดยจะมี base อัตรา critical เนี่ยเพิ่มให้อยู่ที่ 15%อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าหากว่าในจังหวะนั้นเนี่ยเรามี HP มากกว่า 10% ก็จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical ให้อีก 10%ก็จะรวมกันเป็น 25%นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึง potential ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เป็นของทางสาย T Attack หรือก็คืออาวุธสายเวท ก็จะประกอบไปด้วยตัวอาวุธลอสจะมีตัวอาวุธ Jet Boot มีตัวอาวุธทาริสแล้วก็จะมีตัวอาวุธวานะครับสี่ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะ ก็จะเป็นดังนี้เลย ก็เริ่มจากเอฟเฟกต์แรกก็คือจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี ซึ่งสำหรับอาวุธสายนี้นะครับเลเวลแรกจะมีการเพิ่มพลังโจมตีให้ 21% เลเวล2เพิ่มขึ้นมาเป็น 23% เลเวล3เพิ่มขึ้นมาเป็น 26%แล้วก็เลเวล4ก็จะกลายเป็น 27%นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาเอฟเฟกต์ที่2เอฟเฟกต์ที่2เนี่ยก็คือจะมีการลดการใช้งาน PP ลงไป 10%แล้วก็ถัดมาเอฟเฟกต์สุดท้ายเอฟเฟกต์ที่3นะครับก็คือเวลาที่เราทำการโจมตีเนี่ยมันก็จะมีการฟื้น PP ที่เพิ่มมากขึ้นอีก 20%นะครับเรียกได้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับการโจมตีเป็นหลักเลยนะเพิ่มพลังโจมตีก็เยอะมากถึง 27%มีเอฟเฟกต์ที่เวลาเรากดใช้งาน P อะไรพวกนี้ ก็มีการใช้งาน PP น้อยลงไป 10%แล้วก็เวลาที่เราการโจมตีปกติไปเนี่ยมันก็จะเป็นการฟื้น PP ที่มากกว่าเดิมอีก 20%ด้วยนะครับโอเค และนั่นก็เป็นความสามารถของ Potential ทั้ง 4 ตัวของอาวุธซีรีส์ Relic นะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็นสาย S 2 ตัว สาย R 1 ตัว แล้วก็สาย T อีก 1 ตัวนั่นเอง แล้วก็ทีนี้นะครับ เรื่องต่อไปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคำถามยอดนิยมเกี่ยวกับอาวุธตัวนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือถ้าหากว่าเรานำตัวอาวุธซีรีส์ Relic ไปทำเป็น Multi Weapon แล้วมันเป็นเอฟเฟกต์กันคนละสายเนี่ย มันจะอิงเอฟเฟกต์จากอาวุธตัวไหนกันแน่ จากอาวุธหลัก อาวุธรอง หรือว่าจะเป็นทั้งคู่ไปเลย ซึ่งคำตอบนะครับ ตัวอาวุธที่ทำ Multi Weapon มันจะมี off potential ของตัวอาวุธ base หรือก็คืออาวุธพื้นฐานเป็นหลักนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่น ก็คือจะเป็นชิ้นนี้บังเอิญว่ามีคนทำมาให้ดูพอดีนะครับ มันจะเป็นอาวุธซีรีส์ Relic ที่เป็นตัวอาวุธทาริสเป็นตัว base เป็นตัวตั้งต้นนะ แล้วก็ได้มีการใส่ตัว Multi Weapon ที่เป็นตัวอาวุธ Dual Blade เข้าไป ซึ่ง 2 อันนี้เนี่ยมันเป็นกันคนละสายแล้วก็เอฟเฟกก็ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าหากว่าเป็นตัวทาริสเนี่ยก็คือจะเป็นเอฟเฟกสายเวทที่เป็นการลดการใช้งาน PP ลงไปกับเป็นการฟื้น PP จากการโจมตีมากขึ้นใช่ไหมส่วนตัวอาวุธ Dual Blade นะครับเป็นเอฟเฟกที่อาจจะลดความเสียหายที่เราได้รับลงไป แล้วก็ฟื้น HP จากเลสาทรายมากขึ้นใช่ไหมแล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับตัว potential อย่างที่เห็นนะครับว่าตัว potential ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเอฟเฟกของตัวอาวุธสายเวทนะก็คือเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 27% ลดการใช้งาน PP 10%แล้วก็เพิ่ม PP จากการโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 20%นั่นเองนะครับ หรือก็คือการทำ Multi Weapon นั้น มันจะอิง status ทุกอย่างจากตัวอาวุธ base หรือก็คือตัวอาวุธตั้งต้นเสมอนะครับ ก็คืออย่างที่ผมเคยทำคลิป Multi Weapon ไปแล้วว่า เวลาที่เราเอาอาวุธรองมาใส่เข้ามาในตัวอาวุธหลักใช่ไหมตัวอาวุธรองอันนั้นน่ะมันจะหายไปเลย และทุกอย่างนั้นจะอิงที่ status ของตัวอาวุธ base เป็นหลักนะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการตีบวกพลังโจมตี เรื่องของตัว potential เอย augment เอยเนี่ยก็คือจะอิงจากอาวุธ base เป็นหลักเสมอนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ drop ของตัวอาวุธซีรีส์ Relic นะ ซึ่งตัวอาวุธซีรีส์ Relic นะครับมันเป็นอาวุธที่ drop ยาก มากๆ คือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมยัง drop ไปแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะว่าในราคาในตลาดตอนนี้เนี่ยราคาเรียกได้ว่าแบบหลักล้านหลัก10ล้านกันทั้งนั้นเลย ซึ่งสถานที่ที่แบบมีการ drop ตัวอาวุธซี Relic นะครับ ก่อนอื่นนะ มันจะอยู่กับตัวบอสที่อยู่ในโซน section แบบต่อสู้ของทางฝั่งรีเทมเขตทะเลทรายนะครับ ก็คือจะเป็นรีเทมุเอโดโนซากับมาคัวโดคาโซสองที่นี้แบบ rank 2นะครับ จะมีการ drop ในเรื่องของตัวอาวุธซี Relic นะ แล้วก็จะ drop อยู่ที่ตัวบอสที่อยู่ใน 2 เขตนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัวบอสที่เป็นประเภทแบบDead Enemy แล้วก็บอสระดับ Gigantic นะครับของฝั่งรีเทมนะ ทั้ง 2 ชนิดนี้จะมีการ drop ในเรื่องของตัวอาวุธ Relic เหมือนกัน แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Retem Devastator หรือก็คือ Quest Battledia แบบสีม่วงของฝั่ง Retem ก็จะมีการ drop อาวุธ Relic ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนตัว Urgent Quest ในตอนนี้นะครับ Urgent Quest ที่มีการ drop ซี Relic เนี่ยก็คือจะมีของตัวบอสไรดาลูเวล่าจะมีเรนุสุเวล่าแล้วก็ตัวบอสดาร์กฟาวนั่นเองนะครับสาม Urgent Quest นี้มีการ drop ตัวอาวุธซีรีส์ Relic เหมือนกันนะ แต่ก็จะบอกไปนะครับว่าอัตราการ drop ของมันเนี่ยมันต่ำมากๆ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมได้แค่ชิ้นเดียวอะราคาของมันก็ราคาแบบหลักล้านหลักสิบล้านกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะใช้งานอาวุธตัวนี้ก็อาจจะต้องมีการเตรียมดวงเตรียมเงินกันมาเยอะกันสักนิดหนึ่งนะครับโอเค และนั่นก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับอาวุธซี Relic ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งความจริงรายละเอียดเกี่ยวกับไอเทม drop ของตัว Relic เนี่ย มันจะมีรายละเอียดลึกกว่านั้นด้วยนะ อย่างเช่นอาวุธตัวนี้ก็จะมีการ drop อยู่ที่บอสตัวนี้ใน Urgent Quest เท่านั้น ซึ่งอันนี้ผมขอไม่เจาะลึกมากกันละกันนะครับ แต่ให้รู้ไว้ว่าในเรื่องของอาวุธ Relic นั้นก็จะมีการ drop อยู่ที่ทางฝั่งรีเทมเขตทะเลทรายเป็นหลัก แล้วก็มีในตัว Urgent Quest มีในตัว Battle แบบสีม่วงประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใน part หน้าของตัว Keep Equipment เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะหยิบเรื่องของตัวชุดเกราะมาทำต่อ แต่ว่าขอแทรกเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบระหว่างตัวอาวุธซีรีส์ Relic ใน part นี้ แล้วก็อาวุธอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าความสามารถเนี่ยเทียบเท่ากับ Relic เลยนะครับ นั่นก็คือตัวอาวุธซีรีส์เซนเควียที่ผมเคยอธิบายกันไปใน part ก่อนหน้านี้แล้ว ก็จะมาเทียบกันให้ดูนะครับว่าข้อดีข้อเสียของสองตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน